พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ก้อนเมฆอิหยังซะมาคือคักคือแน่แท้ คือบ่พี่น้องว่า คือบ่ ลอยผ่านฟ้าบัดนี้แหม บัดนี้แหม บัดนี้แหม พู้นน่ะ อันนั้นมันหัวหรือมันหางหรือจั่งใด คืออยู่บ่พี่น้องว่า เอา จินตนาการซอยกันเด้อ บ้านฉันเองค่ะ บ้านแดงน้อย ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ อ่ะ ให้ดูกันเต็มๆ เลยค่ะ 1 นาทีแล้วกันนะคะ เต็มที่กันไปเลยค่ะ พิจารณากันเอาเองนะคะ ส่วนหัวหรือส่วนหางไปทางไหนอะไรยังไงนะคะ เมื่อคืนนี้ตกตอน 2 ทุ่มค่ะ จนถึง 4 ทุ่มค่ะ เอาสิ เที่ยวสไตล์ตุ้ยทิพย์ ตุ้ยทิฟฟา สวัสดีค่ะ